สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ ฟาร์มวังคีรีเกษตรผสมผสานมาแล้วครับผม นะครับพบพอกันช่วงเย็นๆนะครับ อ่ะวันนี้ก็พามาอัปเดต นะครับบ่อปลาเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่บ่อปลา หลังบ้านของเขานี่เองนะครับ เป็นบ่อปลาที่ใช้การขุดด้วยมือทั้งนั้นเลยนะครับ เลี้ยงเองนะครับ อ่ะวันนี้ ที่พามา มามาอัปเดตบออีกบอหนึ่งนะครับที่เพิ่งปล่อยปลาไปนะครับอ่ะเดี๋ยวคุยกับพ่อนะครับอ่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว
อ่ะ
YouTube
ครับ
ที่เคารพรักทุกท่านเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นบออีกบอหนึ่งนะครับ อ่าเป็นบอที่สี่นะครับ อ่าสำหรับ สามบอทางนู้นนะครับ จากปลาบอนะครับอ่าปลาบอนั้นเป็นบอที่ ปล่อยปูนะครับแล้วก็ปล่อย อ่า หอยโข่งไตเนาะ อันนั้นนะ
โอ้นะครับบ่
ครับ
บ่อเล็ก
ถัดลงมานะสองสามบอนี่คือเป็นบอ ปลาหมอเทศนะครับ อันนี้ปล่อยไปแล้วบอบอนู้นนะครับบอหนึ่งบอสองบอสามนะบอหนึ่งนั้นปล่อยไปได้ประมาณจะถึงสองเดือนแล้วครับแต่ว่า เนี่ยบอเนี้ย สองบอที่ติดกันเนี่ยก็ยังบอ ยังไม่ถึงครึ่งเดือนนะครับแต่สำหรับบอนี้นะครับ
ครับผม
บอนี้เป็นบอใหม่นะครับกระขุดเองมันอย่างเองเบิดทุกอย่างนะครับบ่ได้จ้างไผ นะครับเพราะว่า เขากระทุนน้อยนะครับสิ่งไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับเฮ็ดเองทำเองขุดเองครับ
ครับ
ตอนนี้ทำท่อระบายน้ำแล้ว ปรับสภาพน้ำอยู่ประมาณครึ่งเดือนนะครับวันนี้พอดี ประสานกับประมงอำเภอชนแดนนะครับ
ครับผม
เพิ่นก็เลยสั่ง พันธุ์ปลาเกี่ยวกับ ปลาสลิดนะครับมื้อนี้เพิ่นสั่งมาให้สามร้อยตัวนะครับก็เลยเอามาปล่อยแล้วมื้อนี้นะครับ
อันนี้ปล่อยเรียบร้อยแล้วมันบอกครับ
ปล่อยไปแล้วครับปล่อยไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ปล่อยไปทั้งหมดจากโตครับเพราะ
สามร้อยสามร้อยตัว
สามร้อยโตนะบอนี้นะ
เพราะว่า มันก็เหมือนเหมือนทดลองเนาะว่าเพราะว่าปลาสลิดเนี่ยเราก็บ่เคยเลี้ยงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้
ว่า
อันนี้ผม
การกินอาหารการอะไรการปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกัน
โอ้ อันน้อยๆนี่ทีนี้เพราะ
เหมือนการเรียนรู้นะเหมือนการเรียนรู้ว่าเออการ
ครับเพราะ
การที่จะเลี้ยงปลาสลิดนั้นแนวทางปฏิบัติ บ่ว่าการให้อาหาร นะการอัตราการปล่อยต่อบอ ใส่น้อยใส่หลายปะเนี่ยเราก็ยังบ่รู้เนาะเพราะฉะนั้นบ่อเนี้ยเป็นบ่อแรก ที่เราปล่อยปลาสลิดเนาะก็เป็นเป็น เรียกว่าเป็นเป็นบ่อที่ศึกษาเรียนรู้
ครับผม
นะครับว่าแนวทางปฏิบัตินั้น บ่อนี่ก็ประมาณกว้างสองเมตรเศษลึกก็ประมาณแปดสิบเซนเนาะ ยาวนี่ก็ประมาณ หกเมตรนะครับอันนี้ผม ผมคิดว่าผมจะปล่อยประมาณ สัก ห้าร้อยตัวคือกันนะครับห้าร้อยตัวแต่ตอนนี้ปล่อยไปแล้วสามร้อยตัวนะครับ แล้วอีกวันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้านี่ เขาจะเอามาส่งอีกไหมนะครับสองร้อยตัวก็เอามาปล่อยบ่อเดียวกันนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นห้าร้อยตัวต่อบ่อนะครับอันนี้ก็เลย มาเฮ็ดให้พี่ให้น้อง เบิ่งนะครับว่ามันนี่เป็นจังไดนะครับการให้อาหารการอนุบาลการเลี้ยงการอย่างเนี้ย ว่าเขาอีเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ปล่อยไปแล้วสามร้อยตัวนะครับ
อันลอยอันลอยอยู่นี่แมนบ่เนี่ยพ่อ
นี่ครับ เดี๋ยว อ่าตอนนี้ที่มันน้ำผุดบบแบบแบบน้ำเมน
แมนบ่เนาะ
เนี่ยตอนนี้การให้อาหาร การให้อาหารเขาจะให้แบบนี้เนาะนี่
ครับ
คือใส่ผ้า เอาอาหารใส่ผ้าแล้วก็เอายางวงหัดไว้ใส่ให้มันละลายแล้วมันก็จะมาดูดกิน
โอ้เห็นเห็นเห็น โอ้เห็นตัวละโอ้ค่อยมาอยู่ค่อยมาอยู่ทางที่
อ่า อ่าแมน
ว่าแล้วคือ
เพราะว่ามันใกล้อาหารเนี่ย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 คือปลาสลิด
บ่ค่อยเห็นเนาะ ตัวนี้
อันนี้ตัวน้อยมากนะครับเพราะว่าซื้อตัวหนึ่งอ่ะแปดสิบตังค์นะครับ แปดสิบตังค์
โอ้มัดไว้ให้อย่างนี้เลยบ่ครับ
แมนเพราะว่า ได้รับคำแนะนำจากประมงว่าการให้อาหารครั้งแรกเนี่ยอย่าไปให้อาหารเม็ด ต้องแช่น้ำให้มัน ชุ่มน้ำให้มันละลายก่อนแล้วก็มาใส่ผ้าแล้วเขาจะมาดูดกิน เนาะเพราะว่าพวกนี้ถ้าให้เป็นเม็ดเลยเนี่ย
อ๋อ
บางตัวกินหลายกินหลายนี่ ถ้ากินเข้าไปปุ๊บไปอยู่ในท้อง มันอาจจะทำให้เขาอืดก็ได้นะครับตอนนี้ดูเบื้องเรื่องเลยนะครับมันนี่มาดูดกินแล้วนะครับนะเห็นไหมนะ
เออสังเกตเบิ่งครับ
ครับเพราะว่า
เริ่มมาแล้วแต่เมื่อกี้
จะเป็นงั้นครับ
นั่นน่ะเห็นบ่เป็นฟูงเลยครับ
ครับเพราะว่า อันเนี้ยต้องต้องขอบคุณไอ้ประมงอำเภอนะครับที่ให้คำแนะนำในการเลี้ยงนะครับ ผมเองก็บ่เคยนะครับบ่เคยบ่เคยเลี้ยงมาก่อนแต่ว่าก็ บ่อเนี้ยเป็นบ่อแรกของปลาสลิดนะครับจะเป็นบ่อครูที่เรียนรู้ว่า
ครับ
ศึกษาวิธีการกินอย่างต่างๆเพื่อที่จะเป็น
อ่า
เลี้ยงขยายในหลายๆบ่อต่อไปนะครับ
ครับผม
แต่สำหรับ เนี่ยครับบ่อเนี้ยผมปล่อยไปวันเนี้ยนะครับเพราะว่าประมงสั่งมาให้ปลาสลิดนะครับ สั่งมาให้สามร้อยตัวผมก็เลยมาปล่อยตรงนี้แต่การให้อาหารเนี่ยผมจะเอา แช่น้ำให้อาหารมันมันเม็ดมันบวมสะก้อนแล้วก็ขยำให้ละเอียดนะครับแล้วก็มาใส่ผ้าอีกทีนึง แล้วเอายางวงฮัดแล้วก็มาย้อนไว้เขาก็จะมาดูดกินนะครับ
อันนี้ตัวละจักบาทครับเนี่ยพ่อ
อ่าตัวนี้แปดสิบตังค์
ห้าสิบตังค์
แปดสิบตังค์
สามร้อยตัว
สามร้อยตัว เป็นเงิน
โอ้
สองร้อย แปดสามยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบบาท
โอ้ ได้สามร้อยตัวนะครับนี่เราก็
สามร้อยตัว
อันนี้เขาปรับสภาพได้แล้วนะเพราะเบิ่งแบบนี้เนาะ
เมนคือเขาเขาสามารถมากินอาหารได้แล้วนะ
อืม ครับ
ตามคำแนะนำของประมงนะ เพราะว่าประมงอำเภอเขาแนะนำแบบนี้
ครับอันนี้ก็เป็นบ่อศึกษาทำตามขั้นตอนเข้าไปก่อนนะครับ
อ่า
ศึกษาแล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆนะครับ
สังเกตไปเรื่อยๆว่าเขาอีกินแบบไหนพฤติกรรมก็เป็นแบบไหน
ครับ
เนาะ
ทีนี้มาเบิ่ง อ่าบ่อปลาหมอของเรา อีกบ่อหนึ่ง เป็นเป็นบ่อครูนะครับ
สำหรับ
ที่เราประสบปัญหาอย่างแรกเลย อย่างหนักเลยครับตอนนี้ <laughs> ประสบปัญหาก็คือว่า อ่ายังบ่เข้าใจหลักการของการเลี้ยงปลาหมอที่แท้จริงนะครับ ก็คือว่าการเลี้ยงปลาหมอเนี่ยเราก็ต้องศึกษามา เนาะ มาก่อนจากน้อยนึงนะครับ ว่า มันเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้ประประสบปัญหาของบ่อเนี่ยเพราะมันเกิดจากอะไรครับเพราะ
ครับ สำหรับการเลี้ยงปลาหมอนะครับอันนี้เป็นบ่อแรกเลยที่เราศึกษาวิธีการเลี้ยงและแนวทางปฏิบัติเนาะเนื่องจากว่าเราก็บ่เคยเลี้ยง ดู YouTube ก็จริงแต่ว่าแนวทางดูจาก YouTube นะการปฏิบัติ มันก
บ่เห็มือนปฏิบัติจริง
บ่เหมือนเราปฏิบัติจริง
ครับ
เนาะ
ครับ
ตอนนี้พอเราได้ปฏิบัติจริงปุ๊บเรารู้ปัญหาเลย
อืม
หนึ่ง เกี่ยวกับกับเรื่องเลี้ยงปลาหมอเนี่ยคือหนึ่งน้ำ สองอาหาร อาหารเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะอาหารปลาหมอถ้าเราลงเลี้ยงตั้งแต่น้อยตั้งแต่เล็กๆเนาะเราก็ต้องให้อาหารที่ชนิดว่ามีโปรตีนสูง
ครับ
อยู่ในระดับสี่สิบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ครับ
เนาะเลี้ยงอยู่ประมาณหนึ่งเดือน เนาะตอนเนี้ยบ่อเนี้ยมันเป็นบ่อครูเลยนะเนี่ยที่ที่ศึกษาเรียนรู้อ่ะเพราะว่า ก่อนที่จะขยายหรือว่าเลี้ยงต่อไปในบ่ออื่นๆก็ต้องได้ความรู้ได้ความรู้มาจากบ่อนี้เพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อศึกษาเนาะมันก็จะมีผิดพลาด
ครับผม
เนาะอีกเรื่องหนึ่งที่ผิดพลาดมากๆเลยนึง เรื่องปั๊มนะครับ เพราะตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าปั๊มมันเป็นยังไงไฟช็อตบ่ช็อตนะครับ ผมก็เลยเอาปั๊มไอ้ ไดโวซึ่งใช้มาหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วเราบ่รู้ว่ามันชำรุดสึกหรอตรงไหนไฟช็อตบ่ช็อต
อืม
ผมก็เลยไปจุ่มนะ
อืม
พอไปจุ่มปุ๊บพอเสียบไฟไฟมันช็อต ปลามันได้รับผลกระทบจากไฟช็อต
อ๋อ
บางครั้งมันก็ตายไปหลายนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอาหารเรื่องน้ำอันนั้นมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องไฟ
ครับ อืม ครับ
นะมันก็เลยทำให้
เรื่องอุปกรณ์ของเรา
เกิดความเสียหายนะครับ อ่าแล้วอีกประเด็นที่สองหนึ่ง อ่าเรียกไอ้ประเด็นที่สองการที่ปลาหมอปรับสภาพเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำ
ครับ
อันนี้เราเรียนรู้ได้เลยว่าเมื่อเรา เปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ๆนะครับบ่สมควรที่จะให้อาหารเลยเพราะว่าปลาหมอเนี่ยมันปรับสภาพ กับน้ำใหม่นี้บ่ได้พอให้อาหารไปปุ๊บ
อืม
อ่าเขาจะช็อกนะครับอันนี้ก็เกิด การตายเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าผมผ่านพ้นจากผมผ่านจากวิธีปฏิบัติตรงนี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ เนี่ย ก็คือบอกยังไงครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเนาะ
ครับ
ก็ที่พ่อปล่อยน้ำนะครับ เอ๊ะมาสังเกตว่าปลาหมอมันทำไม ไอ้กระโดดน้ำเนาะพ่อเนาะมันมันสะเดิดขึ้นบึดบึดบึดเงี้ย
แมน
ก็เลยมาโอ้ ตื่นมาเมื่อเช้าครับปลาหมอนี่ตายเป็นเป็นร้อยเลยครับ
ตายเป็นร้อยอะครับตายเป็นร้อย
ปลาหมอบอเนี้ยนะ ก็คือมาอ๋อมาทำความเข้าใจว่าเออ
พอเปลี่ยนน้ำเอาเนี่ยเปลี่ยนน้ำปุ๊บไปสักพักหนึ่งเขาเอาให้อาหารเลยแบบนี้
มัน มัน อ่า
แต่ว่าเขาปรับสภาพของ
ตอน
ของเขาบ่ได้
ตอนที่เปลี่ยนน้ำเนี่ยเนาะมันมันกำลังปรับสภาพน้ำอยู่
เพราะฉะนั้น แมน
เขาบ่อย่างบ่ให้ อ่าให้อาหารอืม
บ่ให้อาหารเถื่ออย่างน้อยๆสองหรือสามชั่วโมง
ครับ ให้เขาปรับสภาพน้ำใหม่
คือให้ คือให้เขาปรับสภาพร่างกายเกี่ยวกับน้ำไม้ที่เขาปล่อยเข้าไป
ครับผมอ่า
คอยให้อาหารเพราะฉะนั้นนั่นเป็นความผิดพลาดเพราะฉะนั้นก็คือว่าบ่อเนี่ยเป็นบ่อครูที่ศึกษาเรียนรู้วิธีการปฏิบัติ
อันนี้กับ อ่า แมนครับแมนครับ
แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยคิดว่ามันก็จะง่ายอยู่
อ่าใหญ่อยู่
เนาะ แต่มันก็เหลือส่วนน้อยแต่ว่า ก็ถือว่าเอาบ่อเนี่ยเป็นครูเนาะแต่ว่า
ครับ ครับ ส่วน
อ่าสองบ่อสามบ่อที่เขาปล่อยมาวุ้นเนาะ
อ่าบ่มีตายเลยนะครับ
บ่มีตายแม้แต่ตัวเดียวเนาะ
ครับ นั่นแหละก็คือประสบการณ์ประสบการณ์อีซ่อนเฮานะครับ
อาหารเขาก็กินดี แมน
นะครับ การทดลองกับอีซ่อนเฮานะครับ
การทดลองตัวนี้มัน
อ่ะ
อีดูแต่ YouTube ว่าเพื่อนๆจาก YouTube ที่เลี้ยงมาแล้วเขาทายทำออกมานะ
เห็นแต่เขาเลี้ยงมันใหญ่มันใหญ่
มันบ่แมนมันบ่แมนมันมันบ่มันมัน มันบ่ดีคือเขาเขาปฏิบัติจริงเขาเรียนรู้จริง
ครับ ครับ
แต่ในประสบการณ์เขาเรียนรู้จาก
แต่แต่แต่เขากระเบิงประกอบ
แมนเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่ง
ครับผม
เออแต่ว่า
ดูเป็นตัวอย่างไว้ได้
แต่ว่าบ่อเนี่ยคือว่าเป็นบ่อศึกษาเรียนรู้ผิดพลาดยังไงเขารู้จากบ่อนี้เลย
โอเคครับผมนะ อ่ะสำหรับช่วงเย็นๆนี้ก็ได้ความรู้ หลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับบ่อปลาหมอนะครับ แล้วก็บ่อปลาสลิดที่ปล่อยไปก็ ตอนนี้กำลังศึกษา ติดตาม แล้วก็ดู ดูพฤติกรรมของปลานะครับ ไว้เป็นแบบแบบปลาสลิดกับเพิ่งปล่อยเพิ่งเลี้ยงครั้งแรกเนาะพ่อเนาะ
แมน
นะครับ ต่อไปเขาก็ได้ขยายไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าเราเลี้ยงสำเร็จหรือว่าประสบผลสำเร็จ
อืม
ตรงตรงนี้เขาก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมสำหรับเย็นนี้เนาะ คำคำนี้ก็ อ่า เอา ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ผมพอกันอัปเดตกัน ที่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจ สามารถพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นได้นะครับอะไรทึกบ่ทึกสามารถ พิมพ์มา แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ